นะครับ โจทย์ที่ให้หาเวลาที่เข็มมันจะทับซ้อนกันนะครับ ถ้าเข็มทับซ้อนกันก็แปลว่าเข็มยาวเข็มสั้นอยู่ที่ที่เดียวกันเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ย มุมเข็มยาวกับมุมเข็มสั้นมันก็เลยเท่ากันครับ นะโอเค มุมเข็มยาว มันไม่สนเลขชั่วโมงอยู่แล้ว มันสนแต่เลขนาทีใช่ไหม มันเอาเลขนาทีคูณด้วย6องศาใช่ป่ะ งั้นเลขนาทีเนี่ยมันเป็นตัว m เลขนาทีเป็นตัว m มุมเข็มยาวมันเอาเลขนาทีคูณด้วย6งั้นมุมเข็มยาวมันจะเป็น 6m ขณะที่มุมเข็มสั้น มันสนทั้งตัว h แล้วก็ตัว m ด้วย ตัว h มันจะบอกได้ว่ากี่ช่องใหญ่ กี่ช่องใหญ่ ช่องใหญ่ละ30นะ ช่องใหญ่ละ30งั้นก็ 30h ก่อน แล้วเลข m คือเลขนาที มัน เข็มสั้นมันก็เดินต่อไปนาทีละ 0.5 นาทีละ 0.5 องศา จึงเอา m คูณ 0.5 มันก็เลยออกมาเป็น 0.5m บวก 30h อันนี้คือมุมเข็มสั้น ซึ่งเด็กๆ ตรงนี้เด็กๆเรียนรู้มาแล้วครับ เด็กๆเรียนตรงนี้ผ่านมาแล้ว มุมเข็มยาวเป็น 6m มุมเข็มสั้นเป็น 0.5m บวก 30h เด็กๆเรียนผ่านมาแล้วลูก เข็มทับซ้อน แปลว่า ภาพมันจะเป็นอย่างนี้เลย อ่ะ สมมุตินะ เข็มสั้นอยู่ตรงนี้ เข็มยาว มันก็อยู่นี่เลยอ่ะ อย่างเงี้ย มันอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ ดังนั้นตอนที่ลูกวัดมุมมา เนี่ย มุมเข็มสั้นเท่านี้ มุมเข็มยาวก็ไม่ได้เลยไปเลย มุมเข็มสั้นจึงเท่ากับมุมเข็มยาวครับ เงื่อนไขของการทับซ้อน เข็มทับซ้อน คือมุมเข็มยาวเท่ากับมุมเข็มสั้น มุมเข็มยาวก็ 6m มุมเข็มสั้นก็ เนี่ยครับ 0.5m บวก 30h เนี่ยจับตรงนี้กับตรงนี้มาเท่ากัน แค่นี้ลูก โอเคไหมครับ ตรงนี้ลูกไม่ต้องไปทำตามก็ได้ครับ มันจะกลายเป็นการต้องมานั่งจำแล้ว แต่ถ้าลูกเข้าใจมันเนี่ย การที่เข็มทับซ้อนก็แปลว่ามุมเข็มยาวเท่ากับมุมเข็มสั้น มุมเข็มยาวเท่ากับมุมเข็มสั้นคือแค่นี้เลยลูก งงๆไหมครับ ไม่งงนะ เอาเลยนะ เดี๋ยวเราเริ่มตัวอย่างกันเลยนะ ช่วงข้างล่างนี้ปล่อยผ่านไปได้เลยนะลูก จำหัวใจหลักของมัน